สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแกะกล่องเจ้าตัวคอยล์เย็น จะเป็นคอยล์เย็นห้องเย็น ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ QCOIL โมเดลก็จะเป็น QA 401นะครับ เป็น QA 401 6D นะครับ รหัสนี้ก็คือจะเป็นขนาดพัดลมเนี่ย ขนาด 400มิลลิเมตรแล้วก็มีพัดลม 1 ตัวนะครับเราจะมาแกะกล่องกันดูนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูนะครับ นี่ก็จะเป็น QA 401 6D นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Series Number นะครับ แล้วก็ Fin Space 6มิลลิเมตรนะครับพัดลม 1 ตัวนะครับ Dimension 400มิลลิเมตรนะครับ ไฟ 1 เฟส 220 โวลต์ 1 เฟส 220 โวลต์นะครับแล้วก็จะมีฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ฟิน ตัวนี้ฟินก็จะอยู่ที่6มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อทางออกนะครับ เข้าไปหาคอมเพรสเซอร์นะครับ accumulator แล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับ ส่วนด้านในตัวนี้ก็จะเป็นฮีเตอร์นะครับ ก็จะมีให้อยู่ 1 คู่ 2 คู่นะครับ แล้วก็ 3 คู่ 4 คู่ แล้วก็ถาดข้างล่างอีก 1 คู่นะครับ เป็น 5 คู่ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีเห็นไหมก็จะมีให้อยู่ 1 คู่ 2 คู่นะครับ 3 คู่ 4 คู่ แล้วก็ฮีเตอร์ข้างล่างอีก 1 คู่เป็น 5 คู่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบล็อกไฟนะครับบล็อก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เชื่อมต่อกับตัว expansion valve นะครับผม ส่งความเย็นเข้าไปในนี้นะครับ ส่งความเย็นเข้าไปในคอยล์เย็นปุ๊บเข้าไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แขวนนะครับ แขวนกับเพดานนะครับ ก็จะเป็นช่องยึดน็อตนะครับ ตรงนี้ 4 ช่องนะครับ แล้วก็ตรงมุมโน้น 1 2 3 4 ช่องนะครับ ตรงนี้ก็จะทำด้วยทองเหลืองนะครับ เป็นท่อน้ำทิ้งท่อเดนนะครับ ตัวนี้ ใช้ขนาด 6 หุนนะครับ 3/4นะครับแล้วก็มาดูข้างในตัวนี้ก็จะเป็นฮีเตอร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นฮีเตอร์ถาดเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อทางกลับนะครับผม กลับไปยังคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข้าทาง expansion valve นะครับ เข้ามาปื๊ดเข้าไปในระบบ เข้าไปในคอยล์เย็นนะฮะ แล้วก็ ออกมา ทางออกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่คอยล์ร้อนนะครับ คอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อน แล้วก็จะวนกลับเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆของคอยล์เย็นตัวนี้ บรรยากาศการใช้งานจริงนะครับ หลังติดตั้งคอยล์เย็น หากใครสนใจติดต่อสั่งซื้อคอยล์เย็นนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ทุกช่องทาง หรือใครไม่รู้ว่าจะเลือกคอยล์เย็นตัวไหนก็สอบถามผมมาได้นะครับ ผมมีโปรแกรมซอฟต์แวร์คำนวณเลือกคอยล์เย็นให้ด้วย